พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 11 สิงหาคม 2568 นะครับ ภาคเหนือมีฝน 40-60% นะครับ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ด้านตอนบนนะครับ เชียงราย พะเยา ลำปางด้านตอนบนนะครับ แพร่ น่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร ตากด้านชายแดนครับ พิจิตร เพชรบูรณ์ด้านตอนล่าง ฝนมาช่วงบ่ายช่วงค่ำ บางพื้นที่อาจจะยังมีท้องฟ้าปลอดโปร่ง หรืออาจจะยังคงมีแดดแรงอากาศร้อนอยู่บางพื้นที่ในตอนกลางวันนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝน 70% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ ส่วนมากด้านเลยด้านตะวันออก หนองคาย อุดรธานี บึงกาฬ สกลนคร นครพนม หนองบัวลำภู ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญนะครับ นครราชสีมาเน้นด้านตอนบนและด้านตอนออก บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางมีฝน 40-60% นะครับ แล้วก็มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ส่วนมากฝนจะมาช่วงบ่ายค่ำนะพี่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี สิงห์บุรี อ่างทอง นครสวรรค์ ด้านตะวันออก ลพบุรี พระนครศรีอยุธยา นะครับ สระบุรี กรุงเทพมหานคร ปริมณฑล เน้นด้านตะวันออก มาช่วงบ่ายช่วงค่ำครับ ภาคตะวันออกมีฝน 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากแถวจังหวัดนครนายก ปราจีน สระแก้วติดปราจีนนะครับ ผมฉะเชิงเทรา ระยอง ติดจันทบุรี จันทบุรี แถวชายทะเลและตราดนะครับ ภาคใต้มีฝน 60% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามัน ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล และภาคใต้ตอนกลางไปตอนล่างครับ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ทะเลฝั่งอ่าวไทยและอันดามันนะพี่มีคลื่นสูงเพิ่มมากขึ้นครับ ประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ต้องระวังในการเดินเรือนิดหนึ่งนะครับ